สวัสดีครับ พบกับผมไกด์จ๊อบจน Zonesanook Channel นะครับ พอดีนะครับว่าก่อนหน้านี้ไม่กี่วันนะครับ ผมได้เลื่อน feed นะครับ ติดตามสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆนะครับ รวมทั้งติดตามสวนน้ำสวนสนุกทั่วประเทศเลยนะครับ แล้วพอดีว่าผมเจอนะครับ นี่นะครับ สวนน้ำ Pororo ที่เซ็นทรัลซิตี้บางนานะครับ พอดีว่าเขาประกาศว่าจะเปิดถึงวันที่ 31 ธันวาคมนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับ ผมก็ไม่อันนี้ผมไม่มีข้อมูลนะครับว่าจะเปิดถึงสิ้นปีนี้แค่เท่านั้นแบบว่าหรือปิดถาวรหรือจะเปิดเมื่อไหร่อันนี้ผมไม่ทราบข้อมูลเลยจริง ๆนะครับ ดังนั้น ผมก็เลยวันนี้เข้ามาดูสักหน่อยนะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะครับ ก็คืออย่างน้อยถ้าสมมุติว่าจะได้เจอกันอีกหรือเปล่านี่หรือไม่รู้หรือว่าเขาจะ renovate รูปแบบใหม่อย่างเงี้ยผมขอมาเก็บความทรงจำนี้ไว้สักครั้งหนึ่งนะครับ ก็คือเดี๋ยวเบื้องต้นนะครับเดี๋ยวผมก็จะถ่ายโดยรอบนะครับเดี๋ยวก็จะพาลงน้ำวนแล้วก็จะพาเล่นสไลเดอร์ พอดีมันน่าเสียดายว่ามีสไลเดอร์2ตัววันนี้ที่ไม่ได้เปิดให้บริการนะครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับ ถือว่ามาเก็บความทรงจำนี้ไว้นะครับ ผมก็ยังไม่รู้ว่าโฉมใหม่เป็นอย่างไรหรือจะยังไงต่ออันนี้ผมขอไม่การันตีนะครับ งั้นเดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศโดยรอบเดี๋ยวผมพาเดินชมกันเลยนะครับ ที่ผมเดินเข้ามานะครับ คือห้องน้ำห้องเปลี่ยนเสื้ออยู่ทางนี้นะครับแล้วอันนี้ก็จะเป็นโซนเด็กนะครับ นี่ครับจะเป็นโซนศูนย์อาหารนะครับ ก็คือถ้าได้มาเที่ยวนะครับ ก็คือข้างในก็อาหารก็ราคาจับต้องได้อยู่นะครับ ก็ถือว่าข้างด้านในก็ให้เขาหน่อยนะครับ ก็สามารถอุดหนุนกันได้นะครับ อันนี้นะครับเดินขึ้นสะพานมาฝั่งนี้นะครับ นี่น้ำวนนะครับ เดี๋ยวเราจะไปลงกันด้วยนะ ก็ ให้ดูเลยครับเนี่ย นี่ก็คือหอคอยสไลเดอร์นะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นสระเด็ก และตรงนั้นก็จะมีโซนสปานะครับ ก็เดี๋ยวงั้นเดี๋ยวผมลง น้ำวนให้ดูกันก่อนละกัน นี่นะครับหอคอยสไลเดอร์ของที่นี่นะครับงั้นเดี๋ยวผมลงน้ำวนให้ดูนะครับ เก็บความทรงจำนี้ไปด้วยกันเลยนะครับ อันนี้คือส่วนของเด็กเล่นนะครับ น้ำวนเราก็เริ่มจากจุดนี้นะครับ อันนี้นะครับขอเท้าความให้ฟังนิดนึงนะว่า สมัยก่อนนะครับ ที่นี่ก่อนจะมาเป็น Pororo นะครับ มันก็จะเป็นสวนน้ำของเครือลีโอแลนด์นะครับ ก็คือสวนสนุกลีโอแลนด์ในความทรงจำของหลายๆคนนะครับ ที่เมื่อก่อนเนี้ยทางสวนสนุกนี้ทางบนห้างเซ็นทรัลซิตี้บางนานี้ก็จะมีสวนสนุกนะครับ อุโมงค์นี้หลายคนอาจจะคุ้นเคยไปอย่างดี แต่พอดีเขาเป็นทีม Pororo ก็อาจจะมีอะไรเพิ่มเติมนิดหน่อยนะครับ อันนี้ผมถือว่า พาเดินในน้ำวนเลยนะครับ เดินชมนะครับเราจะมาเก็บบรรยากาศความทรงจำนี้ไปด้วยกันนะครับที่หลายคนบอกว่าฟังดูแล้วทำไมความทรงจำก็คือที่นี่จะไม่กลับมาแล้วเหรอครับ อันนี้ผมขอพูดได้ไหมครับว่าผมไม่ทราบนะครับว่าสาเหตุที่การปิดบริการของเส้นนี้คือปิดด้วยเหตุผลอะไรแต่ว่า ก็คาดหวังว่าอาจจะเป็นการปิดปรับปรุงครั้งใหญ่นะครับอาจจะกลับมาในรูปแบบใหม่ที่ไม่เหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยนะครับดังนั้นผมก็เลยคิดว่า ก็เลยมาเก็บความทรงจำนี้ไว้ด้วยกันนะครับ เมื่อกี้ที่พูดถึงสวนสนุกลีโอแลนด์นะครับสวนสนุกลีโอแลนด์ที่มาก่อนคือหลายคนอาจจะเคยมาเล่นจะอยู่ชั้นบนนะครับ ก็อยู่ติดกับทางเข้าสวนน้ำเลย เครื่องเล่นนะครับก็จะที่จำได้ก็จะมีรถไฟเหาะนะครับตามบนเพดานลีโอโคสเตอร์นะครับแล้วก็จะมีตุ๊กตุ๊กลอยฟ้าหรือถ้าสวนหรือจะเป็นเครื่องเล่นปลาหมึกยักษ์หรือโปลิโป้นั่นเองนะครับหลายคนอาจจะพอจำได้อยู่บ้างนะ นั้นทางขึ้นหอคอยสไลด์นะครับก็เราเดินมาถึงจุดนี้แล้วนะ แต่วันนี้ผมมาก็เป็นวันธรรมดานะครับนี่ก็จะเป็นทางไลท์ทางลงของสไลด์ห่วงยางนะครับซึ่งแต่ละตัวของสไลเดอร์นะครับก็จะมีกติกาในการเล่นห่วงยางที่ไม่เหมือนกันนะครับแต่ความน่าเสียดายวันนี้นะครับนี่เลยครับ ตัวสไลเดอร์ที่มันเนี่ยยื่นออกไปด้านนอกเนี่ยนะครับที่ตรงกลางจะมีบ่อพักน้ำถ้าใครเคยติดตามช่อง Zonesanook มาก่อนหน้านี้อาจจะพอจำได้บ้างนะครับว่าผมเคยมาถ่ายไว้แล้วนะครับ มองไป จะให้ดูแนวสูงไว้ที่จะ อันนี้เดี๋ยวผมจะพาเดินให้รอบหนึ่งเลยนะครับรอบใหญ่เลย นี่นะครับ ก็คือจะว่ายน้ำก็ได้นะ <laughs> ขี้เกียจว่ายเดินเอาดีกว่านะครับ ก็คือเราอ่ะ มาเก็บความบันทึกความทรงจำนะครับสวนสนุกสวนน้ำแห่งนี้นะครับจริงๆแล้วก็อยู่คู่คนไทยอยู่คู่คนกรุงเทพมาเป็นเวลานานมากเลยนะครับแต่หลังจากที่บอกว่าจะมีการปิดไปแต่ผมก็ไม่สาเหตุจริงรู้สึกเสียดายอย่างมากเลย นี่นะครับก็จะมีสระน้ำลึกด้วยนะครับ ตรงนี้ก็นะครับก็ที่มองเข้าไปก็จะมีสไลเดอร์อีก2ตัวนะครับเป็นตัวสีน้ำเงินที่เห็นด้านหน้าเนี่ยจะเป็น body slide นะอีกตัวหนึ่งก็จะเป็น body slide หรือจะเป็นห่วงยางอะไรก็ได้ทั้งนั้นนะครับ เดี๋ยวกลายเป็นนิ่งๆ ตรงนี้นะครับก็จะมีบ่อสปานะครับนี่ผมพาคือเอาไปว่าที่ลงน้ำวนเพราะว่าสามารถจบในที่เดียวได้เลยนะครับ นะครับเดินจะจบครบรอบแล้วนะครับ นี่ก็สะพานที่ผมเดินเข้ามาเท่ากับผมกำลังจะจบรอบแล้วนะครับ สำหรับวนน้ำมนต์จบรอบแล้วนะครับก็เดี๋ยวเรานะครับ เราพูดให้ฟังนิดนะว่า อันนี้คือการชมบรรยากาศของสวนน้ำ Pororo ที่เซ็นทรัลซิตี้บางนานะครับต่อไปแล้วเดี๋ยวเราจะพาไปเล่นสไลเดอร์นะครับในมุมมองที่หลายแบบนะครับทั้งก็คือจะพาเล่นทุกสไลเดอร์ที่มีอยู่ที่เปิดนะครับแล้ววันนี้งั้นเดี๋ยวเราอย่าลืมแล้วครับไปรับชมกันที่ EP ต่อไปได้เลยนะครับ